มิ้ว - สุจารี กาญจนกฤต คว้ามงกุฎนางสาวถิ่นไทยงาม 2565 กองประกวดนางสาวถิ่นไทยงาม 2565 นำโดยคุณสิรินาถ เองตระกูล ประธานกรรมการบริหารกองประกวด ได้จัดการประกวดรอบตัดสิน ณ ห้องเล็กฮอลล์ โรงแรมเอสพาร์ค รังสิต โดยสาวงามที่ชนะใจกรรมการคือ หมายเลข 1 นางสาวสุจารี กาญจนกฤต หรือน้องมิ้ว อายุ 22 ปี สาวงามจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ คว้ามงกุฎพร้อมกับเงินสดและของรางวัลรวมกว่า 2 ล้านบาท ซึ่งนางสาวถิ่นไทยงามจะได้เป็นตัวแทนไปประกวดนางงามระดับนานาชาติต่อไปในเวที Miss Tourism World 2022
สวัสดีค่ะ มิ้วนะคะ นางสาวถิ่นไทยงามประจำปี 2565 ค่ะ วันนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็เป็นเกียรติมากๆค่ะ ที่ได้รับตำแหน่งนี้ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็ต้องอยากจะบอกครอบครัวค่ะ เพราะว่าเป็นผู้สนับสนุนในทุกๆเรื่องเลยค่ะ ก็วันนี้หนูทำได้แล้วนะคะ คุณพ่อคุณแม่ สำหรับเวทีนะคะ ก็มีการเก็บตัวอยู่ทั้งหมด 10 วันนะคะเราก็ได้ไปทำกิจกรรมต่างๆ มากมายเลยค่ะมิวรู้สึกว่าได้เพื่อนใหม่ได้มิตรภาพดีๆ แล้วก็ได้ทำกิจกรรมสนุกๆกับเพื่อนๆด้วยค่ะ
ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆเลยค่ะ เพราะว่านี่ก็เป็นเวทีแรกด้วยนะคะ แล้วก็ได้รางวัลก็คือดีใจมากๆเลยค่ะ แล้วก็พรุ่งนี้เป็นวันเกิดคุณแม่ก็ถือว่าเอาของขวัญวันเกิดกลับไปให้คุณแม่ด้วยค่ะ
อ๋อหนูรู้สึกดีใจมากเลยแล้วตื่นเต้นค่ะเพราะว่าหนูรู้สึกว่า ไปเวทีนี้หนูได้พัฒนาตัวเองได้อย่างมากมายค่ะ
อ๋อความตื่นเต้นหมดไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ วันนี้ก็คิดว่าเป็นวันซ้อมใหญ่ <laughs> ก็เลยไม่พยายามกดดันตัวเองค่ะ คิดว่าทุกรอบออกมาคือเป็นการโชว์ค่ะ
สำหรับอายนะคะส่วนวิชาวิชนสันทัดค่ะ ก็มี รู้สึกว่าดีใจมากๆ แล้วก็ไม่คิดว่าตัวเองกับเพื่อนๆจะมาไกลขนาดนี้ เพราะว่า plan กันไว้ว่าหลังจากถ้าเกิดว่าเราได้ไปร่วมงานได้ร่วมงานจริง ๆ ก็จะไปฉลองร่วมกันค่ะ แล้วก็อยากจะแสดงความยินดีกับน้องมิ้วด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่เป็นกำลังใจให้พวกเรา แล้วก็คอยสนับสนุนพวกเรานะคะ ทุกคนเป็นกำลังหลักสำคัญที่ทำให้พวกเรามายืนอยู่ตรงนี้ค่ะ
อย่างหนูนะคะก็ต้องให้ทางกองประกวดค่ะ เขาเรียกว่าอะไรกำหนดมาค่ะ ใช่มิวก็จะทำหน้าที่ให้ของตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ ค่ะก็ขอให้รักหนูเอ็นดูหนูกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ